ก็สวัสดีนะครับ ปิดไมค์แล้ว สวัสดีครับ ตรงซูม เดี๋ยวแป๊บนึงนะเสียงจะดูดิ ที่ไมค์ไม่ปิดแล้วหน้าจอเครื่องปิดแล้ว สวัสดีครับ ก็เดี๋ยวสักครู่นะครับในส่วนของ QR code ลงทะเบียนนะครับ ก็ได้ยินเสียงพี่ไหม สวัสดีครับผบ.ภาคภูมิครับพี่โอมได้ยินเสียงอาร์มไหมครับ
ได้ยินครับผม
สักครู่นะครับพอดีเช็คระบบเสียงแล้วก็ในส่วนของ QR code นะครับผู้ที่เข้ามาในห้องซูมแล้วเดี๋ยวเราสักครู่นะครับกำลังปรับแก้ในส่วนของ QR code ลงทะเบียนนะครับ เทสเสียงนะครับ ครับผมพลธกรกุลสันครับจากศูนย์ประชาคมอาเซียนของสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรนะครับ เสียงเบาไปยังไงแจ้งได้นะครับ
โอเคแล้วครับอาร์ม
ครับขอบคุณครับผอ.นรมิตรครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับอีกประมาณ15นาทีนะครับก็จะเข้าสู่ช่วงของพิธีการเปิดนะครับ ยังไงผมก็ขออนุญาตแนะนำนะครับ ของรายละเอียดของโครงการเสวนาประชาคมอาเซียนประจำปีงบประมาณ 2564 นี้ก่อนนะครับ กำหนดการคร่าวๆนะครับในช่วงเวลา 9 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา 15 นาทีจะเป็นช่วงของพิธีเปิดนะครับ โดยได้รับเกียรติจากท่านเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรนางพรพิษเพชรเจริญนะครับได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดในวันนี้และก็ในช่วงของพิธีเปิดจะขอรบกวนท่านผู้เข้าร่วมเสวนานะครับปิดเสียงไมโครโฟนนิดหนึ่งนะครับในช่วงของพิธีเปิด แล้วก็หลังจากเข้าสู่นะครับในช่วงของ พิธีเปิดเรียบร้อยแล้วจะมีการถ่ายภาพหมู่ร่วมกันยังไงขอรบกวนเปิดกล้องด้วยนะครับหลังจากพิธีเปิดเรียบร้อยแล้วนะครับจะใส่แมสถอดแมสก็แล้วแต่ท่านเลยนะครับแต่รบกวนเปิดกล้องนะครับเราจะถ่ายภาพหมู่ร่วมกันนะครับเดี๋ยว capture หน้าจอ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของการบรรยายพิเศษครับจะเริ่มในช่วงเวลา 9:15 น.นะครับ โดยท่านอาจารย์ปิติศรีแสงนามจะมาบรรยายนะครับ เราจะพักรับประทานอาหารกลางวันกันอีกทีหนึ่งในช่วงพักเที่ยงถึงบ่ายโมงนะครับแล้วก็กลับเข้ามาสู่ในการเสวนากันอีกครั้งในช่วงบ่ายโมงจนอยู่ด้วยกันนะครับจนถึงเย็นๆเลยนะครับประมาณ 3:30 น.นะครับนี่คือกำหนดการคร่าวๆสำหรับกิจกรรมเสวนา ทางวิชาการในวันนี้ กลุ่มเป้าหมายครับก็จะมีทั้งข้าราชการ ในส่วนของสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรและก็ข้าราชการของสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภานะครับและก็แขกผู้มีเกียรติก็คือคณาจารย์นะครับและก็บุคคลในวงงานด้านวิชาการไม่ว่าจะเป็นทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมีน้องๆนิสิตจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเข้ามานั่งฟังนะครับการบรรยายพิเศษในวันนี้ด้วยนะครับ ยังไงก็ขอให้รบกวนทุกท่านนะครับอยู่ด้วยกันตลอดทั้งวันเลยนะครับอย่าเพิ่งไปไหนนะครับมาฟังองค์ความรู้ในการจัดกิจกรรมด้วยกันนะครับสำหรับการจัดเสวนาประชาคมอาเซียนครั้งนี้ไม่ได้เป็นครั้งแรกนะครับ โครงการเสวนาประชาคมอาเซียนนี้เป็นโครงการประจำทุกปีของศูนย์ประชาคมอาเซียนของเรา เราได้ดำเนินการจัดมาแล้วทั้งหมด7ครั้งครับโดยเริ่มครั้งแรกนะครับในปีพุทธศักราช 2558 นะครับเป็นการจัดร่วมกันเป็นการจับมือร่วมกันของ2หน่วยงาน ที่ทำงานด้านประชาคมอาเซียนก็คือ ศูนย์ประชาคมอาเซียนของสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็ศูนย์อาเซียนจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ นอกจากจะเป็นการจับมือของ2หน่วยงานแล้วเรายังมีเครือข่ายการทำงานด้านอาเซียนครับไม่ว่าจะเป็นสถาบันพระปกเกล้า ไม่ว่าจะเป็นสถาบันระหว่างประเทศเพื่อการค้าและการพัฒนาศูนย์อาเซียนศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับเข้ามาร่วมการจัดกิจกรรมตลอดทุกๆปี ซึ่งทุกๆปีนะครับเราจะจัดโครงการนี้กันทั้งหมด4วัน หลายๆท่านคงจำได้หลายท่านเคยไปร่วมงานกับเราแล้วนะครับเริ่มตั้งแต่วันจันทร์อังคารพุธพฤหัส4วันเต็มๆนะครับโดยไปจัดที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ที่อาคารเฉลิมราชกุมารี80พรรษานะครับแต่นะครับสถานการณ์โควิดนะครับเมื่อปีที่แล้วนะครับปี63แล้วก็ปีนี้64การดำเนินงานจัดโครงการเสวนาประชาคมอาเซียนของเรานั้นไม่สามารถจัดนะครับในรูปแบบปกติได้4วันนะครับต่อเนื่องกันเลยนะครับเราเลยเปลี่ยนรูปแบบการจัดนะครับงานเสวนาอาเซียนครั้งนี้ รูปแบบของ New Normal ก็คือรูปแบบออนไลน์ครับเมื่อปีก็ประมาณที่ผ่านมา1วันที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และปี64นี้ทางรัฐสภาของเราก็ดำเนินการเป็นผู้จัดขึ้นที่รัฐสภาของเรานั่นเองนะครับเป็นรูปแบบ New Normal ผมก็นะครับหวังว่าปีงบประมาณ 2565 นะครับเหตุการณ์สถานการณ์โควิดน่าจะเบาบางลงคลี่คลายลงหรือว่าสามารถดำเนินการ โครงการเสวนาประชาคมอาเซียนได้เป็นปกติแล้วเนี่ยก็จะดำเนินการจัดอีกครั้งหนึ่งทั้งหมด4วันครับโดยเป็นการดำเนินการร่วมมือกันขององค์กรเครือข่ายด้าน ประชาคมอาเซียนในประเทศไทยและนะครับเรายังจะคิดว่าจะเชิญกลุ่มเป้าหมายเป็นสมาชิกประเทศอาเซียน ที่เราได้มีการเดินทางนะครับไปแลกเปลี่ยนบุคลากรด้านนิติบัญญัติเนี่ยเชิญมาร่วมงานด้วย ตลอดจนเราจะเรียนเชิญ น้องๆยูทในอาเซียนนะครับ10ประเทศมาร่วมกิจกรรมเหมือนทุกปีที่ผ่านมานี่ก็ขอให้ ปีงบประมาณ65สถานการณ์โควิดนะครับคลี่คลายลงเราก็จะสามารถดำเนินการได้เต็มรูปแบบอีกครั้งหนึ่งแต่ในปีงบประมาณ64นี้นะครับก็คงจะต้องเป็นรูปแบบของ New Normal อย่างนี้นะครับในรูปแบบการเสวนาวิชาการออนไลน์แบบนี้นะครับ หลายท่านนะครับเคยไปร่วมกิจกรรมกันแล้ว4วันนะครับก็คง ได้ทราบบรรยากาศนะครับว่าก็ สนุกนะครับเต็มไปด้วยการแลกเปลี่ยนนะครับการพูดคุยแชร์วิชาการร่วมกันนะครับก็ มีทั้งนักวิชาการ ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะครับมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับแล้วก็มีบุคลากรที่ทำงานด้านประชาคมอาเซียนต่างๆนะครับมาแลกเปลี่ยนกัน นะครับสำหรับ ที่มาที่ไปของโครงการเสวนาประชาคมอาเซียนนั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของการจัดกิจกรรมนะครับเป็นการแลกเปลี่ยนพูดคุยกันนะครับและเป็นการนำเสนอ ผลงานวิจัยในรูปแบบออนไลน์นะครับในหัวข้อเรื่อง การเป็นศูนย์กลางของอาเซียนในพลวัตโลกนั่นเองนะครับก็จะมีทั้งคณาจารย์ที่เป็นเครือข่ายการทำงานด้านประชาคมอาเซียนไม่ว่าจะเป็นศูนย์อาเซียนศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับแล้วก็คณาจารย์ที่ได้ทำวิจัยด้านประชาคมอาเซียนเนี้ยจะมาร่วมในกิจกรรมในทั้งวันนี้เลยนะครับ อันนี้นะครับก็มี นะครับท่านผู้เข้าร่วมเสวนาเนี้ยเข้าลงทะเบียนมาแล้วนะครับ ถ้าเสียงผมเบาไปยังไงแจ้งด้วยนะครับ การลงทะเบียน QR code ยังปรับแก้นิดนึงนะครับเดี๋ยวขึ้นที่หน้าจอ ยังไงนะครับรบกวนท่านผู้เข้าร่วมกิจกรรมเสวนานะครับอยู่ด้วยกันตลอดทั้งวันวันนี้เลยนะครับ นะครับก็ ขอสวัสดี นะครับอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในนามของศูนย์ประชาคมอาเซียนของสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ขอต้อนรับท่านผู้บริหารของสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรนะครับท่าน เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรนางพรพิษเพชรเจริญท่านรองเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรนะครับนายคุณวุฒิตันตระกูลผู้บริหารของสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา เพื่อนข้าราชการของทั้งสองส่วนงานนะครับวันนี้เข้ามาร่วมอบรมด้วยนะครับในส่วนของข้าราชการสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรและก็ข้าราช